6 ผลไม้ที่ช่วยเรื่องริดสีดวงทวารมีอะไรบ้างมาฟังกันครับ ผลไม้ประเภทที่1นะครับก็คือมะละกอนั่นเองครับมะละกอนะครับเขาจะมีไฟเบอร์สูงนะครับและที่สำคัญนะครับยังมีเอนไซม์ในการช่วยย่อยด้วยครับจึงทำให้ช่วยเรื่องการขับถ่ายได้เป็นอย่างดีครับผลไม้ประเภทที่2นะครับก็คือฝรั่งเองครับฝรั่งเองนะครับเขาก็จะมีไฟเบอร์สูงครับโดยเฉพาะเนื้อและเปลือกนะครับโดยตัวของฝรั่งเองนะครับเขาก็จะเพิ่มกากใยอาหารให้สูงขึ้นครับจึงทำให้เกิดการขับถ่ายที่ง่ายขึ้นนั่นเองครับประเภทที่3นะครับผลไม้เบอร์รี่ครับกลุ่มนี้ก็ได้แก่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่ครับกลุ่มนี้นะครับเขาก็จะมีไฟเบอร์สูงครับเมื่อเราทานเข้าไปนะครับผลไม้ในกลุ่มนี้นะครับก็จะไปลดการอักเสบนะครับและที่สำคัญนะครับยังทำให้หลอดเลือดแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นด้วยครับประเภทที่4ครับแอปเปิลครับต้องทานพร้อมเปลือกด้วยนะครับถึงจะมีไฟเบอร์สูงครับผมเราทานเข้าไปนะครับก็จะมีไฟเบอร์ส่วนที่ละลายน้ำและไม่ละลายน้ำครับพอทานเข้าไปนะครับก็ทำให้เราถ่ายอุจจาระได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นครับเพราะเพิ่มกากใยอาหารนั่นเองครับ 5. ผักตระกูลกระหล่ำครับได้แก่บรอกโคลีครับกระหล่ำปีกระหล่ำดอกครับในกลุ่มพวกนี้นะครับเขาก็จะไปเสริมไฟเบอร์เช่นเดียวกันครับโดยไปเพิ่มกากใยอาหารครับทำให้ขับถ่ายได้เร็วขึ้นครับข้อที่6ครับลูกพรุนนั่นเองครับเขาก็จะมีคุณสมบัติคือมีไฟเบอร์ที่สูงครับและยังมีสารอีกตัวหนึ่งครับซอร์บิทอลครับทำให้เวลาที่ทานเข้าไปครับทำให้อุจจาระอ่อนนิ่มทำให้ขับถ่ายได้ง่ายนั่นเองครับ